สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีค่ะ Welcome back to thip channel เนาะพี่น้อง ซึ่งมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ วันที่สามของการเดินทางของกับพระอาจารย์แม่นบ่
แม่น
อ่าแม่นแล้วเนาะ แล้วก็มื้อนี้ก็ตอนเช้าได้ไปที่คอนพะเพ็งมาเนาะพี่น้อง ไปกินข้าวเที่ยงอยู่หั้นแล้วก็ตอนนี้กำลังสิเดินทางไปอีกบ่อนอื่นเนาะอ่ามาเบิ่งกันว่าสิพาไปบ่อนใดเนาะพี่น้อง แต่ว่าต้องได้ขี่เรือไปเนาะ <laughs> แล้วแดนสิไป น่าจะขี่เรือมั้งเนาะ นี่อันนี้ก็คือบอนที่เราจะไปเนาะพี่น้อง ที่ที่เราจะไปก็คือลีนั่นเองเนาะพี่น้องนี่คือของที่จะไปถวายที่วัดเนาะ ตอนนี้กำลังสิออกเรือใช้เวลาประมาณจักนาทีครึ่งชั่วโมงเนาะ ที่เราไปนี่ก็คือลีพีเนาะ อันน้องหาหากะจือว่า เคยมาหม่องนี้แล้ว ข้ามไปดอนเดชก็ข้ามหม่องนี้เนาะ ดอนเดชดอนคอนข้ามบ่อนเดียวกันลีพีก็หาก็หัวไปบ่อนนี้คือกันเนาะ อ่า ตอนนี้กำลังออกแล้วเนาะพี่น้อง หลังจากขึ้นเรือมาก็ใช้เวลาขึ้นเรือประมาณสิบห้านาทีเนาะพี่น้อง หลังจากขึ้นมาก็จะมีรถสองแถวเนาะก็คือขึ้นรถสองแถวมาต่อที่จะไปหลีพีแต่ว่าตอนนี้มาแวะที่วัดบ้านคอนไต่ก่อนเนาะพี่น้อง ตอนนี้เราเดินทางมาที่บ้านคอนไต่แล้วก็วัดคอนไต่เนาะ แวะวัดก่อนเนาะพี่น้องเพื่อที่จะเอาของมาถวายที่วัดเนาะผ้าไตรแล้วก็มีของอื่นๆที่เพิ่นจะมาถวายอยู่บ่อนนี้ รถที่ทิพย์ขี่แม่นเป็นคันที่หนึ่งที่มาเนาะ ตอนนี้รถคันที่สองกำลังมาฮอดเนาะพี่น้อง นี่ เพราะว่าทางมันไกลเนาะเพิ่นก็เลยแบบว่าขับห่างๆกันเพื่อบ่ให้ขี้ฝุ่นมันกุ้ม มาฮอดแล้วตอนนี้ <laughs> ตอนนี้ทุกคนมาพร้อมแล้วเนาะพี่น้อง
ปลดก็คือถอดเกิบก็คือรองเท้า
ไปเดี๋ยวอ่ะ อันนี้ของเราเนาะ พอมาฮอดวัดเนาะแต่ละวัดเพิ่นก็จะแบบโม้บุญเนาะร่วมกันเนาะเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในวัดก็คือค่าน้ำค่าไฟของวัดนั่นเอง
ทำบุญหนึ่งล้าน
พระอาจารย์ทำบุญหนึ่งล้าน <laughs>
ว่ามีเงินเยอะใช่ไหม
ให้
รับการตอนใน
มานี่รวยเหลือเกิน บุญเป็นล้าน
โน่เนี่ยอาจารย์อาจารย์ล้านหนึ่งอันนี้แสน นี่มาอู้อันนี้ก็สองแสนกว่า สองแสนสอง อันนี้ก็สองพัน
พันเจอห้าพันเลย เจอ
หมดแล้วใช่ไหมครับ
ยังไม่มา
หมดหรือยังไปกระดาว
กลับบ้านค่ะกลับบ้าน
ขอบคุณค่ะ
โชคดีค่ะ เตรียมกระเป๋าพร้อมเลยนะ
ฮะ
เตรียมกระเป๋าพร้อมเดินทาง
พอเหรอ
พอแล้วต่อมาถามว่า
พอไปไหน
พอเหรอ
พอพอเหลืออีก
นอนนี่สบาย
ฝากไว้ก่อนก็ได้อย่างเงี้ย
ฝุ่น
เห็นพี่เขาบอกเขาจะไปตั้งตัวแล้วเนี่ย
ตั้งตัวแล้วใช่ไหม
ไปหากิ๊ก
ไม่หาที่ก็ลงเบียร์นี่แหละมีสองที่ที่เจอ
แต่มีมีมีตังนั่งนะโยมนะ เขาเรียกตังนะไม่ใช่เก้าอี้
ตัง
ตัง
ประธานประธาน
ไปนั่งตา
เดี๋ยว
ไม่ดีนั่งได้
เดี๋ยวเก็บใส่กระเป๋าก่อนยังหาตังค์ไม่เจอ
สองร้อยยูโรเท่าไหร่คะ
สองหมื่น
สาธุ
บาท
แล้วหนูดาวล่ะหนูดาว
ใส่เร็ว
ใส่เร็วรีบใส่
ใส่ก็ราคาสองล้าน
เท่าไหร่ไหมคะ
เงินกีบนะคะหนึ่งล้านสี่แสน กับเจ็ดพันเงินกีบหนึ่งล้านสี่แสนกับเจ็ดพัน
สี่แสนเจ็ดพัน
เงินบาทหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบบาท
แล้วเงินเราเฉลี่ยออกมาเท่าไหร่เงินไทยอ่ะ แสนสาม
พันสาม
พันหนึ่งก็ได้พันหนึ่งก็ได้พันหนึ่งก็ได้สี่สี่
สี่แสนกว่า
สี่แสนกว่าสี่แสนแปดสี่แสนเก้า ก็จะสี่แสนห้าแล้วมั้งตอนนั้นลดลงมั้ง
พันสาม
สามร้อยกับตีเป็นสองล้านเอสสองล้านเอสสองล้านสอง
สองล้านกว่าจ้ะ ขอบคุณนะคะหมดแล้วไป
ประมาณสองล้านหนึ่งแสน
คิดไม่ถูกคิดไม่เป็น
เอาบุญค่ะเก็บบุญไปด้วย เอาบุญใส่กระต้าแล้วไงตะกร้าไง
กระเป๋า
ใส่
กระเป๋า
ใส่กระเป๋า
ถ่ายดาว
เทเท
ไม่ของที่วัดนี่แหละ
นายดาวคุณนายดาว
ใครเอามา
อาจารย์เดี๋ยวกล่าวคำถวายกับถวายได้เป็นเป็นยิ่ง อ่าเดี๋ยวจะนำไหว้พระ ไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก่อนแล้วก็กล่าวคำถวายทานเนาะ แล้วก็รับพรเป็นสิทธิพิธีเอาสั้นๆง่ายๆ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ว่านะโมสามจบพร้อมกันนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยังพันเต จตุปัจจยานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ จตุปัจจยานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งปัจจัยสี่ และของอันเป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์ ได้โปรดรับ ซึ่งปัจจัยสี่ และของอันเป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อความสุข เพื่อความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลและนานเทอญ อ่าโยมเป็นตัวแทนมาก็ได้ถวายเลย จันปัจจัยถวายค่าน้ำเข้าไปวัดเด้อ อ่าตัวแทนเลยโยม เข้ามาก็ได้ ใกล้ๆหน่อย
อาเจ๊อิงมา
อ่าพนมมือก็ได้มาก็ได้พนมมือสาธุพร้อมกันนะ
จับจับต่อต่อกันก็ได้
มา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 อ่ะ
อ่า
เชิญค่ะอ่ะ
มีผ่าปะ
ลองข้างนอกมีผ้ารอง
อ่าเอาเลยรับเลย
เอาเลยหรือเปล่าคะเราต้องมาวางไว้ไหนคะ พร้อมเลย
อาราธนาศีล
อ่ะ
ต้องจะให้
ไม่หรอก
ศีลก่อน
พร
มันไม่ตั้งอะไรเลย
ให้ก่อนหรอวะ
ครับ
อ่าตั้งใจรับพร ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตตินังเปตนังอุปกปปติ อิสิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌะตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโสยะธามณิโชติระโสยะถา
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย
สัพพะโรโควินาศตุมาเตภวะอันตรายโยสุขีทีกา
อายุโกภวะภิวาทนาสิริสนิจังวุฒาปจายโนจัตตาร
วันทนาสิริสเนจังวุฒาปจายโนจัตตาโรธัมมวัฏัน
วาสันติอายุวันโนสุขัง
วันโน สุขั ง ภาลังหยัดน้ำ
ภา ลัง
หยาดน้ำ อาทาสิเมอากาสิเมยติมิตาสักขจามิเปตนาทกินาจัสสะพุทเกตมนัสลัง
ทิปตาสักขจาเมเปตานังทักนาจาสะโวเภกตมานัสลังนาหิลันนวะสกวะยาวัญญัง
โหญวัญญาปริเทวนานาตเวตนามาทายาเอวังติทันติยตาโยอายัญจะโขทักขินาทินาสังฆวิสุปริทิตัง
เอตนามัทยาเอวันติทันติยตาโยอายัญจะโคตาขินาทินาสักวิสุปริทิตาติขลาตังอิตายาสัทนาสวง
วนาโสภะคะวะติโสยติธัมโมจายังนิทัสสิโตเวตนาพุทธจักตาอุราลาภรัญจภิกขุนังมนุปะทินังตุเม
ธัมโมจายังเนทัสโตเวตานาพุทธจักตาอุราลาภรัญจาภิกุณามานุปาทินันโตเมปุญญังปัสสุตังอนาปกันติ
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ เรียบร้อยแล้วโยม <laughs> สั้นๆย่อๆโยมได้ใจความ อ่าเรียบร้อยนี้ไปที่น้ำตกกันโยม
ตอนนี้ถวาย ผ้าไตรเรียบร้อยเนาะพี่น้องก็สิเดินทางต่อไปที่หลี่ผีเนาะ หลังจากที่ได้ออกมาจากวัดเนาะพี่น้องก็ได้ขี่รถสองแถวมาที่น้ำตกตาดหลี่ผีเนาะซึ่งก็อยู่บ่ไกลกัน อยู่ใกล้ๆเนาะขี่รถประมาณสิบนาทีก็ฮอด ตอนนี้ทิพย์ก็เข้ามาทางในเรียบร้อยแล้วพี่น้อง อันนี้ก็คือหลี่ผีเนาะซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของลาวเนาะพี่น้องก็คือเป็นบ่อนสิ้นสุดของแม่น้ำคองที่ฝั่งลาวนั่นเอง นี่ตอนนี้ทุกคนกำลังชมบรรยากาศแล้วก็ถ่ายรูปเพื่อเป็นที่ระลึกในการมาเที่ยวที่แห่งนี้ ตอนนี้กำลังสิพาพี่น้องไปเบิ่งจุดชมวิวอีกบ่อนหนึ่งเนาะที่ว่าจะเห็นน้ำตกได้ดีขึ้นกว่าเก่า เมื่อกี้เราไปหั้นคือทางใต้ของน้ำตก ตอนนี้เราสิมาทางข้างของน้ำตก บ่อนที่ยืนตะกี้คืออยู่บ่อนนั้นเนาะพี่น้อง แล้วก็ตอนนี้ยืนบ่อนใหม่ บ่อนนี้ใกล้น้ำตกหลายกว่าบ่อนนั้นอีกเนาะ ว้าวได้ยินเสียงน้ำตกบ่พี่น้อง น้ำไหลแรงขนาด แต่ว่าน้ำตอนนี้ก็บ่ส่ำตอนที่ฝนตกแรงๆหรือว่าตอนช่วงน้ำฝนที่ผ่านมาเนาะ ตอนนี้น้ำเริ่มห้วยแล้ว หลังจากที่ได้เลาะชมบรรยากาศน้ำตกตาดหลี่ผีเป็นที่เรียบร้อยซึ่งเป็นครั้งทำอิฐเนาะที่ทิพย์ได้มาที่นี่แล้วก็ครอบครัวทิพย์คือกันเนาะเป็นแม่เป็นน้องแดนเป็นไอ้แก้วเนาะแล้วก็น้องนิชาก็ครั้งแรกคือกันที่ได้มาเนาะซึ่งหลังจากที่ได้ถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้เดินทางเข้าเมืองปากเซซึ่งเวลาในการเดินทางก็ประมาณสามหาสี่ชั่วโมงนั่นเอง ซึ่งอาจจะเบิ่งคือเป็นคลิปสั้นๆแต่ที่จริงก็เดินทางหมดมื้อเนาะพี่น้องแต่ว่าทิปบันทึกการเดินทางการเฮ็ดกิจกรรมเท่านั้น ส่วนบรรยากาศน้ำตกตาดรายละเอียดเนาะน้องแดนเป็นคนบันทึกภาพสามารถไปเบิ่งที่ช่องของน้องแดนได้เด้อพี่น้องการการเดินทางในครั้งนี้ก็เป็นครั้งทำอิฐเนาะที่ได้เดินทางร่วมกับหลายคนแล้วก็ได้เดินสายทำบุญและก็ได้ไปเลาะเที่ยวชมสถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้ก็ดีใจหลายๆเนาะก็หวังว่าจะมีครั้งต่อไปอีกสำหรับการเดินทางแบบนี้ อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศของมื้อที่สามเนาะพี่น้องถ้าเบิ่งว่ามื้อถัดไปสิพาพี่น้องไปที่สถานที่ใดเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์ให้ดิบแน่เนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับตอนนี้สบายดี